เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสบายมากขึ้น มั่นใจในการใช้บริการ เพราะว่าการใส่หน้ากากกันตลอดเวลา ล้างมือก่อนแล้วก็หลังใช้บริการ มีการวัดไข้อย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยมั่นใจมากขึ้นค่ะ ค่ะ ชื่อโบนะคะ เป็นแม่ค้าออนไลน์ค่ะ ปกติอะเวลาที่เราจะไปนวดอะเราจะต้องขับรถออกไปนวด บางทีคิวของหมอนวดกับคิวเราเนี่ยไม่ตรงกัน ก็ทำให้บางทีเราอยากนวดคอบ่าไหล่อย่างเงี้ย ไปถึงก็ได้นวดเป็นนวดเท้าแทนอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ตอบโจทย์ แต่พอได้มาลองใช้อันเนี้ยถือว่าตอบโจทย์ในชีวิตมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสบายมากขึ้นนะคะ เยี่ยมมากๆ มีเวลามากขึ้นค่ะ บริการดีเยี่ยมเลยค่ะ หนึ่งก็คือทำให้เรามีเวลามากขึ้น สามารถที่จะจองผ่านแอปได้เลย หรือว่าคุยกับ ไลน์กับพนักงานกับแอดมินได้เลยค่ะ สะดวกมาก